ครับ200K
โอ้ขอบคุณ ครับยินดีด้วยเช่นกันครับสำหรับ
200
200K
เหมือนกัน
ที่ X
ตัวจะเมาให้ฟังว่าเมื่อวานภูมิพูดว่าอะไรบ้าง ตอนที่ไปถ่าย
เมื่อวาน
คือทุก
เราไปไหนอะจำไม่ได้
คนภูมิพูดไม่หยุดเลยว่า ตอนอยู่บนรถตู้บอกว่าทุกคน198แล้วกำลังจะ 199แล้ว
อ๋อ
กำลังจะ 199แล้วทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เมื่อกี้คือลืมภูมิลืมไปเลยนะว่าเมื่อวานไปไหนมา
อ้วนไปเยอะมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อวานเราไปถ่าย YouTube กันมาเอ้ยมันพูดได้ใช่เราไปถ่าย
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
พูดได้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 
แล้ว อ๋อ แล้วคือเมื่อวานใช่ไหมครับมัน197ประมาณ196อะตื่นมามันก็197
อืม
198 199แล้วมันก็200เออดี มากวันนี้
ยินดี ด้วย
ก็ขอบคุณครับยินดีด
ยินดีนะครับน้อง
้วยเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
ดีด้วยเช่นกัน เนาะ
ขอบคุณครับ
แต่เมื่อวาน ก็แอบเพลียเหมือนกันนะ
โอ้โหสุด
แล้ว
ๆไม่ได้หลับเลยแต่พี่แค่ไม่อยากจอยเดอะคอนเวอร์แบบว่าไม่อยากร่วมวงสนทนาพี่ไม่ได้หลับเลย
<laughs>
พี่เหนื่อยพี่เหนื่อยพี่อยากอยู่นิ่ง
ไม่เออ คือเมื่อวานอ่ะคือของพี่จัดอ่ะตรงเบาะอ่ะเบาะพี่จัดเขาอันนี้ไม่ได้ไงเขาพิงไม่ได้
อ๋อ
มัน นั่งยากแล้วเหมือนกับว่าพอมันนั่งยากแล้วมันก็แบบว่าทำให้แบบ มันพิงไม่ได้ มันก็หลับไม่ได้เนาะก็เลยแบบว่าพยายามหาอะไรช่วยกันคุยจะได้แบบว่า
อ่ะ
ช่วยกัน พี่จัดจะได้ไม่เหงา
อ่ะ อ่ะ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 
ใช่
อ่ะอ่ะ ขำว่ะก็คืออันนั้นเก่าโคตรขำแบบว่ามันมีหลายจังหวะมากที่พี่อยากจะร่วมแจมละแต่ว่า กลัวยาวอยากนอนสักแวบหนึ่งสรุป ก็ไม่ค่อยได้นอนอยู่ดี
ก็ไม่ค่อยได้นอนอยู่ดีนะเมื่อวานนะ
เออ
ไป
ได้โปรดอย่าทำร้ายโจเลย
ถ่าย
ครับ
เอออันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะเนี่ย
เห็นอยู่แต่ว่ามันขึ้นแบบไม่เยอะอะอ๋อได้ได้ได้
มีที่คาดผม นี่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 อวดอวดที่คาดผมเออไม่ได้เอามาเยอะ
ไม่ใช่เครื่องหัวใหม่ เครื่องหัวใหม่ ไหน
อันนี้เอามาแค่ตอนนี้มันอยู่ที่รถอ่ะ มันติดมาแค่ ปกติผมจะใส่อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือเอาไว้ฟิตเนส คืออันนี้ครับเพราะว่ามันจะไม่มีลายเยอะ เนาะพวกเราก็
อ่า
แบบเวลาไปข้างนอกที่แบบฟิตเนสหรืออะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่แล้วมันออกกำลังกายครับมันไม่สะดวก
เป็นเขิน
อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารัก แต่ อันเนี้ยมันจะใส่แบบว่าขับรถไม่ค่อยได้อันเนี้ยน่ารักเพราะว่าเวลานั่งเลย
ทำไมอ่ะ อ๋อมันชนหัว
หัวไงพี่
เหรอ
ใช่ใช่มันจนหัวเวลาขับรถมันต้องใส่อันที่แบบว่าที่มันไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าแบบเนี้ยพวกที่มันขึ้นสูงๆเนี่ยพวกจะใส่ขับไม่ได้ คือใส่อันเล็กๆใช่แต่มันดีแล้วอยู่ข้างหลังรถอีก
อืม
นะฮะนะฮะ
อ๋อวันนี้เล่นฟิตเนสกี่โมงกี่ชั่วโมง
เนี่ยพี่เนี่ยภูมิอะนิสัยเสียมากเลยพอไม่ได้เล่นนานๆใช่ปะผมไปนั่งที่ฟิตเนสอะมันก็ผมอยู่ประมาณผมอยู่ตั้งแต่ทุ่มกว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะ
อืมเอ้า
ยังไม่เล่นเลยใช่
ทำอะไรอ่ะ
นั่งเฉยๆดูนั่นนี่ดูแล้วก็คุยกับพี่ป๋อมด้วยคุยกับคุณแม่อยู่
ไหนไหนไหนวันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง ประชุมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ประชุม
ดีนะโอเคไหม
นิดหน่อยครับประชุม โอเคครับโอเคแบบว่า
ออกมามันจะพูด
อะไรนะ
โอเคนะแบบโอเคใช่ไหมแบบว่า
โอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวจะไปนี่ครับไปใต้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปถ่ายรายการ
อ่า
ใช่พี่ทำอะไรมาบ้างครับวันนี้
วันนี้ เหรอเช้าไปทำธุระที่บ้าน แล้วก็
อ๋อ
เที่ยง เที่ยงไปเรียน เที่ยงไปเรียนญี่ปุ่น ไปเรียนญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ไป เรียนร้องเพลง เรียนร้องเพลงเสร็จแล้วก็ไป ประชุม หมดละ
โหดอะ
หมดละ
ประชุ
หมดละ
มอะไรพี่มาถึงประชุมที่บริษัทอะไรครับ
มีประชุมงานนิดหน่อยครับประชุมออนไลน์ครับ
อ๋อ
อืม
โหดมาก
แล้วก็
เรียนด้วย
นี่เพิ่งกลับมา นั่งทำกันบ้านอยู่นะฮะ
การบ้าน ทำการบ้านอีกโอ้โห
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเรามีกันบ้านด้วยเรามีกันบ้านเยอะ
สุด
เราต้องทำกันบ้าน ขอไปเอา iPad แป๊บนึงนะ
อะไรครับอะไรครับ เออสวัสดี2,300กว่าคนนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอพี่อัพไปเอา iPad กล่อง
เอ๊ะ เฮ้ย
ขยั
คอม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 
นเรียนเกิน
คอมคอมคอมไม่ไม่ไม่จะเอามาเปิดไลฟ์
อ๋อ
ไม่คอมกับตกคอมกับตก แล้ว
อยากดู
แล้วนี่จะกลับไปเล่นต่อปะฟิตเนส
stand-in ภูมิ ภูมิอยากกลับไปใช่ภูมิต้องกลับไปแหละ แต่ตอนนี้แบตมี4%อ่ะผมนั่งอยู่แบบว่า เมื่อกี้หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วรีบวิ่งมาที่รถก่อน
อ่า
เดี๋ยวแบตหมดแล้วพุ่งไม่ได้เอาที่ชาร์จมาด้วย
อืม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับครับผม
อยาก สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้อ่านเลย เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าอยากดูต่อไปใช่
มัวแต่เมาส์ มัวแต่เมาส์กัน
เดี๋ยวนะ
ครับผม
เมื่อกี้เห็น อยาก
Hi guys, hi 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 international fans too. Oh, we're just talking about our days. So pretty much I'll sum up for you guys, okay? Pretty much Poom went for a meeting and now he's at the fitness at the gym, and I have been doing running errand for my families and also went for a study and then a meeting and then here, right?
ฝนตก ฝนตกแล้ว
เรียบร้ อยเรียบร้อย
ฝนตกแล้ว
เรียบร้อย
แต่ว่ายังเบาๆอยู่เบาๆอยู่ยังแบบว่า ไปปลอย
ครับผม
วีคนี้ อาภูมิพักอ่า
อ่า
อ่า
อ่า อ่า
อ่า
วีคนี้อัพภูมิพัก
อ่าบางกระเจ้านะฮะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่มะรืนมะรืนวันพุธวันพุธ วันพุธ
วันพุธ
อ่าใช่ใช่
อ่า
ลืมแล้วก็วันนี้วันอังคาร วันพุธวันพุธ
ใช่ใช่ครับวันพุธอ่า
อัพภูมิพักวันพุธเราได้มาถึงบางกระเจ้าที่เราเคยพูดไว้เมื่อนานมาแล้ว
ใช่เมื่อ
เอ้าคุณฟิว
ไห
เอ้า
น อ่าคุณฟิล
คุณฟิว อ่า
อ่ามาทำอะไรคุณฟิล อุ๊ยเดี๋ยวนี้คุยไม่ได้แล้วนะ คุณฟิลเนี่ยคือ
ผมพูด
ไม่สามารถพูดกับเขาได้โดยตรงเลย
ยากยากยากเขาตัวใหญ่มากแล้วตอนนี้เขา
ยากคุยยาก คือต้องผ่านผู้จัดการอ่ะคือเวลาจะทำอะไรคือแบบว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
คุยไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ ใช่
คือเข้าถึงตัวยากเลยอ่ะคนนึงอ่ะ
ใช่
ใช่ ตอนนี้ยิ่งเป็นแบบว่าโอ้โห
เขายิ่งใหญ่อะเขา ยิ่งใหญ่แล้วอะ
ใช่คือ
ไม่รู้จะได้
ปกติผู้
ร่วมงานกับเขาอีกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือเกินระดับโลกไปเลยนะคุณฟิลนี่อยู่ในระดับแบบจักรวาลแล้วนะ
อืม
พอแบบว่านี่นะ
จักรวาลเลยเหรอ
ใช่ระดับจักรวาลแล้วคือเรียกวันนั้นเห็นตอนนี้เรียกพี่เมย์เรียกไม่หันนะเรียกฟิลฟิลไม่หันนะพอคุณฟิล
คือ อ๋อเห็น เห็นเหมือนกัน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 
อ่า อ๋อนี่เขาบอกว่าเข้าผิดครับนึกว่าไลฟ์ของน้องพอเช่
เขาผิด
คนร้อง ผมพูดชื่ออะไร
ครับ
พูดรายการพูดชื่อถูกแล้วครับผม รายการภูมิพูดถูกแล้วแต่ว่าสโลแกนเนี่ยจะว่าจะมีแบบไปผิดบ้างนิดหน่อย
โอ้โหพี่ถูกอ้าวพี่เนยด้วยพี่เนยสวัสดีครับพี่เนย
ไหนอ่ะพี่เนยสวัสดีครับ
มีพี่เนยอยู่ ครับผม อ้าวพี่เป๊ปสวัสดีครับ
พี่เป๊ปสวัสดีครับ นี่พี่เป๊ปบอ
พี่ยังคุยกับ
กว่า
ฟิลไม่ค่อยได้เหมือนกัน
<laughs> ยากแล้วพี่เป๊ป คือมันแบบว่ามันเกินแบบว่าขอบเขตที่เราจะคุยได้แล้วอะครับพี่เป๊ปตอนนี้แบบว่าต้องติดต่อยากนิดนึง
โหดมาก ครับผม ก็เล่าให้ฟังแล้วกันว่าอาทิตย์นี้เรามีอัพภูมิพักวันพุธ
ใช่
นะฮะ You guys, on Wednesday the อัพภูมิพัก on my YouTube channel will be on air. It's EP3, so we're taking you guys to Bang Kachao, which is in Bangkok, but amazingly there's a lot of greens there.
จะบอกว่า EP นี้เป็น EP แรกนะครับ ที่ทำให้คอนเซ็ปต์ของรายการเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ครับ อ่าใช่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 
ใช่ จากที่เราแบบว่า
คอนเซปต์พัก
อัพพุ่มพัก
คอนเซปต์พักคอนเซปต์พัก
พักที่
อืม
มันมาก
อืม
อะไรที่เคย คุยกันไว้ว่าจะไม่ทำคือทำหมด
ทำหมดทำหมดทุกอย่าง ตะคริวตะคริวขึ้นแบบ สี่จุดอะขึ้นแบบต้นขาสองข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ขึ้นตรงน่องอีกสองอะ แล้วก็ขึ้นตรงแบบ
อ่า
ง่ามขาอะ คือมันแบบ
<laughs>
คือตอนนั้นอะคือพูดจริงๆนะว่าอยากจะนั่งลงไปบนพื้นเลยแล้วก็ร้องไห้เลย ไม่ไหวแล้วอะ <laughs> ไม่เอาอะไรแล้วอะ ไม่เอาอะไรแล้วอะ
เห็นแล้วพี่ ก็ตอนที่เราแบบว่าปั่นจักรยานเสร็จเนอะแล้วเรากลับเข้าไปห้องนอนอะ
ครับ
ทุกคนอยากจะปิดมือถือปิดทุกอย่างแล้วก็หลับไปเลย
เออ หาย ไปเลยอะอยากหายไปเลยมากๆแล้ว
หายไปเลยเห็นไหม
เรา
พี่
เข้ามาในห้องนอนก็คือแบบน็อกเลยอะ น็อกเล
ใช่ ที่เราคุย
ย
หรือว่า
คุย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 กันแป๊บหนึ่งแล้วก็ปึ๊บหายไปเลย
เราจะแบบ ปึ๊บ แล้วก็มีการถามกันว่าพี่หรือว่าเราจะแบบว่าเททุกอย่างเราไม่รับโทรศัพท์เราไม่ออกแล้วเรา
เออ คือ คิดแม้กระทั่งว่าจะล็อกประตูแล้วแบบว่าทีมงานมาตามก็คือไม่ไปเอานะก็คือหายไปเลย
หลับ <laughs> หายตัว หายตัวเลยฮะ
เออ แต่สุดท้ายก็ต้องไปสุดท้ายก็เราก็ต้องลุก
เออ แล้วก็ต้องไปแล้วก็ได้คอนเทนต์เพิ่มเลยหลังจากที่ใช่
สุดท้ายก็ต้องลุก สู้ อ่ะใช่ หน้าไหม้ หน้าไหม้แขนไหม้แบบแดงไปหมดเลยอะทั้งตัวอะ อืม
ใช่ฮะ ไม่เลยแหละ
ก็ <laughs> ใครบอกเอาใครบอกไปเอาเป็นประสบไปเป็นประสบการณ์อันนี้เราไปเป็นประสบภัย
ประสบ ภัยประสบภัยของจริงครับอันนั้นนะ
ประสบภัย เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะมีอีกครับนอกจากบางกระเจ้าแล้วเราก็ยังมีอุดรอีกนะครับผม
โอ้
อุด
มันอันอื่น
ร
เริ่มแบบเริ่มไปเรื่อยๆแล้วนะคอนเซปต์ที่วางไว้คือกระจายเรื่อยๆแล้ว
พัทยาได้อยู่ใช่ปะพัทยาได้อยู่
อ่ะ
พัทยาพอไหว
พัทยาพัทยาพัทยาได้อยู่
พัทยาพอไหวพัทยาพอไหวพัทยาได้อยู่
พัทยาเรา อ่า โอเคโอเคเราเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วพี่พัทยาเอ้ยพัทยาดีอยู่
พัทยาได้อยู่พัทยาไม่เหนื่อยมาก
นะ ใช่ พัทยาไม่เหนื่อยมาก
พัทยาไม่เหนื่อยมาก
อุดรก็
เพราะว่าเราเบี้ยวกิจกรรมไปสองอย่าง
ใช่เพราะเราเบี้ยวกิจกรรม
<laughs> เบี้ยวกิจกรรม
ต้องครับ ต้องแต่อุดรก็สนุกนะอุดรเราได้พักผ่อนเพียงพออ่ะ
โอ้ย อ่าใช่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 
เรา ได้ตื่นสายได้เราตื่น
อ่าตื่นสายหน่อยใช่
8 9 โมงใช่ไหมพี่เออ9 โมงก็ยังได้อยู่
เออ 9 โมงกว่า10 โมงอ่ะ ก็จะออก
ใช่ แต่
ก็โอ
ถ้าต้องตื่นเช้านะอันนี้เหนื่อยละอันนี้เหนื่อยละถ้าต้องตื่นเช้าอ่ะ
เค ใช่ใช่ใช่ ครับผม อ๋อ เออ จะ พูดถึง วัน ศุกร์ที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่เรามาร่วมเล่น กิจกรรมการแต่งตัวไปด้วยกันนะครับสำหรับ
อ่า
ศุกร์ที่แล้ว
ใช่ครับ ทีม
ก็รู้สึกว่าการแปลงร่างจากไปเดินแบบมา
ไม่น่าทาว
เป็น มาเป็นหลวงพี่อ่ะก็ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับผมเพราะว่าไม่ต้องทำเยอะครับลบหน้าอย่างเดียว
ชอบมาก ชอบมาก
ลบหน้าอย่างเดียวแล้วก็เดินไปขอแป้งของใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่งที่เป็นพนักงานที่ไอฉีบอกว่าพี่ครับขอยืมแป้งหน่อยได้ไหมครับ <laughs> เขาถูกคิว หมด
EP นี้
รวดเร็ว
ภูมิโดนแบบอันนี้แล้วนะ
มาก
โดนแบบล้มแชมป์
เฮ้ย
โดนล้มแชมป์โดนล้มแชมป์
เฮ้ย เฮ้ย
EP ต่อไปเดี๋ยวเจอกัน
อ่า อ่า ซึ่งเราก็จะไม่ยอมแพ้เนาะธีมที่เราอยากเล่นอ่ะเราก็จะไม่ยอมแพ้เนาะ
EP ต่อไป ใช่เราไม่ยอมแพ้รู้สึกว่าตอนนี้คือแบบว่า ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ไปดูนะ ในแต่ละ
อ่า
EP คือไม่ได้ตื่นเต้นตอนนี้เรื่องซีรีส์เราตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ที่ตื่นเต้นกว่าคือชุดนะว่าเราจะเตรียมอะไร
อ่าใช่ใช่
ทุกคนคือแบบ
มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มจริงจังขึ้นเรื่อย
จริงจังมากทุกคนเริ่มไม่ยอมกันนะจากตอนแรกก็แบบเอ้ยชิวๆแต่งมาแบบว่าเออเป็นธีมสบายๆว่าเออแต่งมาสนุกสนุกตอนนี้เริ่มแล้วนะเริ่มอุบอิบไม่บอกกันแล้ว
ๆเริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เริ่มไม่บอกละตอนแรกยังแบบบอกกันอยู่ตลอดว่าแบบเอ้ยแต่งเป็นอะไรทำอะไรมาตอนนี้ไม่บอกละตอนนี้
เริ่มแบบว่า <laughs> เออ ไปบอกแล้ว
เรามีแผนเราต้องเอาชนะคือ
เรา เราอุบอิบอะ
เราชอบการแข่งขันซะด้วยสิ
เราอุบอิบกันหมดแล้วอะตอนเนี้ย
แล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ
ขอร้อง ใช่ครับ
ผมก็ขอบคุ
พี่
ณพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายๆท่านที่ เราร่วมกันแต่งตัวนะครับผม
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับ
อืม
แบบว่า สนุกสนานเฮฮามาก
ใช่ใช่ใช่ครับผม You guys as
ทำให้ทุกวันศุกร์
แต่ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์
อะไรครับพี่
แต่แว็บเลยนะเขาบอกว่า you guys thank you very much last Friday was so fun and the theme will be on next Friday. We'll announce tomorrow and let you guys vote on the themes. And thank you very much for the last Friday of you guys who participate in our theme. What should I call this? A theme
ที ม
Theme Party
ชนะทาว
Theme Party Chinatown Party. Yeah, thank you very much for joining us, and we hope that you guys can join next Friday too. Right. ครับผม
ครับผมแล้วเดี๋ยวศุกร์นี้เราโหวตกันยังว่าเราจะ
ยังโหวตพรุ่งนี้
โหวต
แต่
พรุ่งนี้
ไอที่มีแน่ๆไอที่มีแน่ๆคืองานวัดแน่นอน
งานวัดยังคงอยู่ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราจะต้องสู้กัน
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ งานวัดเนี่ย คือ มีท่าไม้ตายละ มีท่าไม้ตายเลย
แง้มแง้มได้ไหมว่าทำไม่ตายคือยังไง
ไม่มีแง้มเลยมีท่าไม้ตายเลยบอกเลยว่า ไม่รู้จัดที่ไหนแต่ถ้าจัดที่ Just Up คือไม่รู้ว่าจะเข้า ไม่รู้ว่า จะเข้าประตูได้หรือเปล่า
เฮ้ยเอาดีๆพี่อันนี้ผมว่าจริงจังกว่าภูมิแล้วนะ จริงเหรอ
<laughs>
ตายแล้ว ต้องไปบอก คุณแม่ละบอกพี่ป๋อมละ ว่าห้ามนะห้ามยอมแพ้ จริงเหรอโอ้โหมันใหญ่มากนะถ้าเกิดเข้าประตูไม่ได้เนี่ย
ใช่ไม่ แน่ใจว่าจะเข้าประตูได้หรือเปล่า หรือไม่งั้นต้องประกอบต้องมาประกอบก่อนอุ้ย
อุ้ยเอ้ย
อุ้ย
ชิงช้าสวรรค์มาเนี่ยชิงช้าสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ภูมิว่าใส่ข้างหลังไปชิงช้าสวรรค์แน่เลยเออได้ได้ <laughs> ภูมิว่าใส่ได้เลย ลูกนิมิต เขาบอกว่าลูกนิมิตป่ะคะเดี๋ยวเอาทองไปปิดเฮ้ยอันนี้ก็น่าคิดนะพี่อับิ
ลูกน มิตลูกนิมิตนี่รู้เลยจะยืมใคร มี
ยืมใคร
ตอนนั้นเคยไปงานปีใหม่ของ Get More Film ฮะแล้วเจอเบลเบลเขมิสลา เบลแต่งตัวเป็นลูกดิสโก้ลูกบอลดิสโก้
ครับ จริงเหรอ โห นี่ รุ่นพี่จัดด้วยนะพี่จัดเนี่ย
จากนี้ก็ จากนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะชุดเขาก็เอาเรื่องอยู่นะเออ
วีค
ค่อยๆมาเรื่อยๆนะคนเนี้ย
ที่แล้ววีคที่แล้วไม่มีใครยอมใครเลยนะวีคที่แล้วอ่ะ
จริง แต่คนหนึ่งที่เสมอต้นเสมอปลายมากๆคือพี่นุชเว้ย
อ่าพี่นุช
พี่ นุชมีใหญ่ทุกอาทิตย์
ทำผมอยู่นานนะพี่นุชน่ะทำผมน่ะตอนนั้นน่ะ
เออใช่ทุกคนเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วอะจนชุดพี่มาถึงอะแล้วพี่ลงไปเอาอะแล้วพี่กลับขึ้นมาฮะแล้วก็ลบหน้าลบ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 เสร็จหมดแล้วนะ
ครับ
กำลังจะเปลี่ยนชุดเว้ยพี่นุชเพิ่งเดินออกจากห้องน้ำอะ
<laughs> ทำผมอยู่นานอยู
เออ่จริงจริงจริง
ใช่ แต่รอ week นี้แต่รอ week นี้นะครับ EP 6แล้วเอ้ย
ครับผมเราอีกนี้
week นี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ
อ่ะ EP
My Son In เนอะ
6ละ ครับผม
ใช่ ก็
ครึ่งทางแล้วนะก็เข้มข้นเข้มข้นขึ้น
เข้มข้น เข้ม
เดี๋ยววีคนี้ต้องมาดูกันว่าโจจะโปะแค่ไหนนะครับผม
ใช่เพราะว่า เหมือนแบบ week ที่แล้วเนี่ย
อ่า
week 5เนี่ย EP 5นี่คือโจโป๊ะหลายอย่างนะ
ใช่ใช่ใช่
โป๊ะพี่วุฒิโป๊ะโป๊ะใครอ่ะโป๊ะหมิงโป๊ะหมิงปะ
ใช่ ใช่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  ใช่
เออ
ไม่ไม่
พี่วุฒิแต่พี่วุฒิอะโป๊ะเยอะมาก
ไม่ได้โป๊ะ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 เหมือนแต่ว่าแค่แบบมีกลิ่นมีกลิ่น
ไม่ได้โป๊ะหมิง มีกลิ่น
เออ
มีกลิ่น แต่พี่วุฒิเนี่ยหลายรอบมากทั้งเรื่องลูกแฝดทั้งเรื่อง อะไรอะสตันใช่ไหม
อืมอืม
ที่บอกว่าไปเรียนใดๆมาบัญชีอีก
อืม
ใช่ใช่
ก็ต้องรอดู
ใช่ครับใช่เราดู
พี่จัดบอกโจโป๊ะภูมิก็มีโป๊ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่พลาดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพลาดแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพลาดแล้ว
เออเดี๋ยวนี้เรียนรู้เรียนและเติบโต
เดี๋ยวนี้เรียนรู้ และเติบโตไปเรื่อยๆฮะ
และเติบโต
เพราะว่าจริงๆก็คือจำเรื่องราวไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> จำเรื่องราวต่อไปไม่ค่อยได้แล้วแหละ
ครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไป พรุ่งนี้จะไปสเกลโล
ของ
จะทำจะทำโปรเจกต์ทำบุญ
อ่า
เดี๋ยวส่งไปให้ดู เดี๋ยวส่งไปให้ดูเพื่
ได้พี่ได้
อร่วมกัน
ได้ครับอนุโมทนาอยู่แล้ว
นะครับผม
พรุ่งนี้ก็มีประชุม
ประชุมบ่อยเนาะช่วงนี้
ใช่ พรุ่งนี้เข้าบริษัท
อืม โอ เค ก็
ก็
ประมาณนี้นะ
ประมาณ นี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้
มาพูดคุยแวะทักทายคน
ประมาณนี้ ครับผม
อ่ะทุกทักทายแฟนๆก่อน
ก็ แวะมายินดีแวะมายินดีที่ภูมิกับ 200K นะครับ
ยินดีกับพี่อัพด้วยครับผม 200K เหมือนกัน
ขอบคุณครับ
X ขอบคุณครับ
ครับก็ใครอยากให้ไป อัพภูมิพักไปพักที่ไหนนะครับผมพักนะยินเน้นคำว่าพักนะครับผมก็ พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผม
ใช่ครับพิมพ์เข้ามาได้แต่เชื่อว่าจริงๆตอนนี้เราไปเราไม่ได้พักหรอก เพราะเรากิจกรรมเยอะ
อ่า แน่นมาก
นะ แน่นมาก
ตารางแน่นมาก
แน่นมาก คนดูกินอาหารหมา EP ไหน
อยู่ที่ไหนวะ
อืม อืม
ก็ต้องรอดูก็ต้องรอดูครับ
ก็ต้องรอดูครับ
ต้องรอดูครับ
ไม่ งั้นเดี๋ยวมันไม่ลุ้นนะ
อ่า
ทุกคนแบบ อ่า
อีกเก ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
เดี๋ยวผมไปทำกิจกรรมต่อไปที่ค้างไว้
ฟิตเนส ไปฟิตเนส
ครับ
ครับผมก็ international fans, thank you very much for joining this live. This Friday will be EP6. Very intense, I'm gonna say that. Very, very intense. So stay tuned นะฮะ พระ ออกมา ครับผม
อืม
เราก็ปล่อยน้องภูมิไป เล่นฟิตเนสแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะไปนั่งทำการบ้านต่อนะครับผม
ครับผมก็สวัสดีทั้ง 1,800 กว่าคนด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ200K
มากครับ
ด้วยครับ
ครับเจอกันครับพี่ครับสวัสดีครับ
นะครับ เจอกันครับ
สวัสดีครับพี่
สู้ๆครับ
ครับสู้ๆเช่นกันครับสวัสดีครับ